นะ
โอ้โห
นะทุกคนนะ
รับ
อันนี้พวกโอ้ไก่นะ
ไก่อบซอส
เก้าสิบเก้าบาทนะ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street Food Thailand นะเพจ Street Food นะฮะวันนี้ผมอยู่นี่นะ จังหวัดขอนแก่นนะนี่ผมอยู่ ร้านสเต็กลุงเดฟนะนี่คนเยอะมากนะร้านนี้นะ เออดูบริเวณร้านนะ อันนี้จะเป็นเอ่อสเต็กนะทำทำสดนะฮะ นี่ สวัสดีครับพี่ครับนี่ ลูกค้าเยอะมากนะร้านนี้ฮะ
ครับ เยอะครับ ช่วง ทุ่มสองทุ่มนี่จะเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ ทุ่มสองทุ่มคนจะเยอะเนาะ
ครับใช่
ร้านปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปกติก็สี่ทุ่มครึ่งอะครับ
จะเปิด อ๋อเปิดตั้งแต่ประมาณ
ห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นนะ
ครับ
ครับผม นี่ดูนะ
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
เนี่ยแล้วก็
จะมีสเต็กนะ
เป็น นะคะช่วยกันนะคะท่านผู้ชมมาเข้ามาใกล้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยทำสดๆเลยนะคะ
เออใช่ที่ร้านนี้เขาจะทำสดๆนะ
อันนี้ก็ทอด
อันนี้อันนี้จะเป็นอะไรครับเนี่ย
ทอดเป็นไฟ
คาโบครับเป็นคาโบนาร่า
อ๋อคาโบนาร่านะ
คาวโบค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ที่นี้เขาจะทำสดๆกันเลยนะ
อืมดูลีลาของพี่เขา ยอดมาก
นี่นะโอ้โหช่วยกันหลายคนใช่
อุ่นพอดีเลยมาอยู่ตรงนี้อุ่นพอดีเลย
ช่วงนี้อากาศหนาวช่วงนี้
อืม นี่ทำสดเนี่ย
นี่ อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่เห็นไหม อืมหอมมากนะทุกคน
อือหือ นี่ค่ะพี่แก๊ปเขาก็มารับออเดอร์นะคะ
หมูไก่ดำดาว
อืม
เขาจะทำกันสดๆเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นไก่ไหมคะ
ไก่ไก่
ไก่ครับ
แล้วอันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะฮะ
ใช่
พริกไทย
เป็นหมูพริกไทยดำ
เอาหมูพริกไทยดำเนาะ
หมูพริกไทยดำอุ้ยน่ากินอ่ะ
นี่นี่ โอ้บอกเลยว่าลูกค้าเยอะมากอ่ะตรงนี้เขาเรียกถนนเส้นอะไรนะพี่
เฮ้ย
ถนน เส้น
กันละประพฤกษ์ค่ะกะลาปะพึกอือหือ
กำลำพึกเนาะของขอนแก่น
ตรงนี้เขาจะเรียกกังสดาน
กลาง
กังสดาน
ส่วนมากเขาจะเรียกเรียกติดปากกันกังสดาน
อ๋อเรียกสะพาน
กังสดาน
ริมรั้วกังสดาน
ริมรั้วกังสดาน
อ๋อ ลืมว่ากังสดาน
นี่นี่นี่
อุ้ยหอมจังเลย ขายดีเนาะ
ครับ
อืม
โอ้ย นี่ขนาดกินข้าวมานะยังหอมเลยนะ
อืม
ต้องลองป่ะต้องลองไหม
ต้องลองต้องลอง อืม
เนี่ยเขาจะหมักหอมมากนะทุกคน
หอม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 จริง
ดูนะ
อืม ทางนู้นก็ช่วยกันค่ะเพราะว่า
ใช่
หน้าที่แบ่งกันโอ้ พนักงานคนช่วยนี่มีกี่คนกันคะอยู่ในร้านมีด้วยกันกี่คนคะ
อ่าถ้าถ้าเป็น แปดเก้าคน
แปดแปดคนโดยประมาณนะ
แปดเก้าคนนะเยอะนะเนี่ย
โอ้โหนี่นี่
ครับ
มีแต่วัยรุ่นด้วย
ขายทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันที่นี่
ครับ
นะคะ ชื่อร้านของเราก็จะเป็นสเต็กลุงเดฟอ่าบายลุงเดฟ
ครับ
ไหนละลุงเดฟของเราอ่ะ
ครับ
ลุงเดฟของเราอ่ะไม่มีแล้วอยู่ที่
เป็นชื่อเป็นชื่อนะเป็นคล้ายๆแบบแฟ
<laughs> เป็นชื่อแล้ว
ครับเปลี่ยนชื่อครับ
รนไชส์
อืม ขายดี หอม อืม อันนี้เป็นน้ำอะไร
อืม
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราก็ใกล้สุกแล้ว ท่านผู้ชมได้กินได้กลิ่นหอมไหมคะท่านผู้ชมคะ คือตอนนี้คือวราพรถ่ายไปก็คือ หอมมากเลยเนาะคุณก๊อฟเนาะ
นี
ข้าว่ไก่หนึ่ง
อืม
ย่างสดๆนะ
ว่าจะเยอะค่ะ ขายเยอะจริง ก็มีหมู อันนี้เมนูอะไรคะที่เรากำลังจะทำ
อ่าจะเป็นปลาสปาเกตตี้ซอสหมูครับ
สปาเกตตี้ซอสหมูนะ
สปาเกต
ใช่ครับ
ซอสหมู ทางร้านของเราคือขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ครับ
ไม่มีวันหยุดแล้วขายตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
เวลา ใน สิบเจ็ดนาฬิกา
อืม
จนถึงยี่สิบ สอง
อ๋อห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ครับ
อ่า ตรงนี้เลยถนนกระปะพฤกษ์อ่า
หรือที่เรียกกันทางสดาน
กังสดาน
ถนน ริมรั้ว
ริมรั้วกังสดาน
ครับ
นี่ดูนะโอ้โหสปาเกตตี้นะซอสหมูนะน่ากินมากนะทุกคน
คลินิกฟันหมอฟัน
อ่าที่หมอ ที่วัดเนาะ
ครับ
หมอฟัน เออยังหอม ทำสดๆเลยอ่ะ
น่ากินมาก
อันนั้นก็จะเป็นเมนูสปาเกตตี้ใช่ไหมคะนะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ซอส
โอ้นี่นะ
อันนี้จานนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทได้เยอะเนาะ
โอ้ห้าสิบบาทได้เยอะมาก
โอ้โหได้เยอะมาก
ก็จะเป็นแผนกจัดเรียงนะ อืม
แต่ละคนมีหน้าที่เนาะ แยกแยกหน้าที่กันหลายแผนกเนาะ คือขายดีมากเลยค่ะร้านนี้
เอาบดได้ไหมครับ
ได้ครับ
หมูหนึ่งหนึ่งบวก ก็หมูเท่าไหร่
ซอสหมูโต๊ะสิบสอง ร้านนี้คือขี่ตรงมานะคะพิกัดนะคะถ้าเรามาถนนเส้นหลักของ อ่า ขอนแก่นอุดรเส้นนี้ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายถนนกระประพุทธให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาให้สังเกตตรงขวามือนะคะก็จะมี
นี่นะขายดีมากนะ
ไฟหน้าร้านแบบนี้นะคะตรงข้ามกับคลินิกหมอฟันอธิวัฒน์ ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามเลยร้านเด่นเด่นตรงนี้เลยนะคะเปิดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาทีตรงนี้นะคะตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเปิดขายทุกวันค่ะ อันนี้เป็นทอดอะไรอะคะ
ปลาครับ
ปลา
ปล
ปลาทอด
นักเก็ตปลาครับผม
า อ๋อ หลายเมนูอะดิ
ครับเยอะเลยครับ
ทั้งทั้งหมดในร้านของเรามีทั้งหมดกี่เมนูคะ
ประมาณ
ไม่แน่ใจคือ
อืม
ประมาณ
มันเยอะ
เยอะ
สิบ
ใช่ปะ
เยอะอยู่
เยอะ เยอะ
ได้อยู่ครับ
มันเยอะมันเยอะจริง
หอยจาน
นี่จะเป็นแผนกนะคะเรียงของนะคะ ไม่ได้หยุดเลย
<laughs> นี
เออ่ ลูกค้าเยอะเนาะ
เข้าตลอดเลยครับ ยังมี
โอ
นะ
อ่าห้าสิบบาทครับ
้
ห้าสิบบาทได้เยอะมากค่ะคุณก๊อฟขาหอมทุกเมนูค่ะร้านนี้
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ขายดีมาก
เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนให้นั่งกินนะบอกเลยว่าลูกค้าเยอะมากนะ ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับนี่นะฮะ หมออธิวัฒน์นะฮะนี่ มองมาก็จะเห็นป้ายนะ
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นหอยก็คือผัดหอยลายครับ
ผัดหอยลาย
ผัดหอยลาย ยอด
นี่
คุณก๊อฟระวังตาม ไม่นะคะเดี๋ยวผม
<laughs> ก่อนไม่ไม่ไม่ขนไม่หัวกัน <laughs> อืมดูนะโอ้โหสุดยอดมาก นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่นี่
หอมคุณผู้ชม ถ่ายไปหอมไปค่ะถ้าสมมติว่า เราทำอยู่เฉยๆถ่ายไปท้องร้องไปแน่นอน โอ้ที่ร้านเขาจะทำละเอียดทุกขั้นตอน นะคะใส่ใจ คือเป็นน้ำอะไรคะ
เป็นน้ำมันครับ
น้ำมันอ๋อต้องฉีด
ครับ ครับเพื่อไม่ให้เตามันติด
มันมันไหม้มันติดอย่างนี้เนาะ
โบ๊ทไก่ ไก่
อือหือไก่นะเมนู้ไก่
โอ ดูน่ากินมากนะ
ทำไมมันน่ากินอย่างเงี้ยน่ะ
ดูโอหมูพริกไทยดำบวกไก่
นี่
นี่จะเป็นเซตดูโอ
พริก เซตดูโอ
อันอย่างนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้โหสุดยอดมากนะ
ร้อยสี่สิบเก้าคุ้มนะ ได้ทั้งหมูได้ทั้งไก่
นี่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 
ค่ะ
เซตดูโอ
ใช่ค่ะปกติจะมีเฟรนช์ฟรายแต่ลูกค้าเปลี่ยน
อ่า
อ๋อครับผม
อ่า
เอาเป็นผักแทน
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นผักแทน
โอ
น่าจะเป็น้เมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้านปะ
อ๋อมันทุกเมนูค่ะ
อ่าทุกเมนูเลยใช่ไหม
โอ้ขายดีทุกเมนู เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
นี่นี่
น่ากินเนาะ ขายดีมาก
เนี่ยลูกค้าเข้ารัวๆเลยนะฮะ
ออเดอร์ออเดอร์แน่นมากร้านนี้ ปังไม่ไหวค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้พาไปหยุดพักเลยเนาะ
<laughs> ขายดีมากนะ
มือมือไม่ได้หยุดพักเลย
ตินะคะ
อ๋อนี่จะเป็นเซตปกตินี่ก็คือขายราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่อันนี้ใช่ก็คือ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ฮะเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห
เก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
โอ้
นี่
เก้าสิบเก้าบาท
ของวัตถุดิบก็แพงได้อะไรจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะ ได้
ได้เยอะมากเออเก้าสิบเก้าบาท
นี่นะสุดยอดนะ โอ้โห
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เป็นหนึ่งร้อย
เอ่อสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าอ่าแต่ว่าตัวนี้มีหมูแต่อันนั้นมีไก่ด้วยอ่
นี่
ใช่ค่ะ
ใช่
า
เซตดูโอครับ
เซตดูโอ
ก็คือ
โต๊ะเก้า
ดูโอเราจะสามารถเอาใส่นี่กันได้ครับ
อะไรนะคะ
เซตดูโอเราสามารถเอาใส่บวกกันได้
อ๋อ
จะเป็นอันนี้บวกนี้ก็ได้
เหรอเซตดูโอ เอาเอาอะไรก็ได้เปลี่ยนใส่
อ๋อ
ครับ
ก็ได้เนาะ
จะเป็นเนื้อเป็นไก่ได้หมด
อืมแล้วแต่ลูกค้าเขาจะขอมาแบบเอาแบบไหนแล้วแต่ชอบ
ครับ ครับจะเป็นเซตเขาจะเรียกเซตดูโอ
เซตดูโอ
ครับ
เซตดูโอนะคะท่านผู้ชมคือลูกค้าจะใส่อะไรก็ได้อื หมูหรือไก่หรือเฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ได้นะคะ คือเป็นเซ็ตดูโอหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นได้โคตรเยอะ อันนี้เป็นเมนูอะไรจ๊ะ
หมูพริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำหมูพริกไทยดำนะ
พริกไทยดำ
ราคาเท่ากันกัน
จะมีเฟรนช์ฟรายผักแล้วแล้วก็หมูแล้วก็เอ่อ
ราคาเท่ากัน เก้าสิบเก้า
ใช่เก้าสิบเก้า
อ่า
นี่นี่ชุดนี้เก้าสิบเก้าบาทนะโอ้โหน่ากินน่ากินมาก
สุดยอด น่ากินมาก
จะมีสปาเกตตี้ให้ด้วย
อือฮึใช่ ขายดีนะ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยนะคะคุณก๊อฟ
ใช่ใช่ขายดีมาก
อืมขายดีมาก
เพราะว่าสุกมาแล้วแล้ว
อ่า
ๆอือฮึ
ก็มา
อ๋อก็คือให้มันร้อนอย่างเงี้ย
อืมลวกให้ร้อน ที่ที่ลวกนี่คือยังยังไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่ก็ลวกให้มันร้อนแต่ที่จริงคือมันสุกมาแล้ว
ก็คือเส้นใช่เส้นเขาสุกมาแล้ว
ทำให้ร้อนคือน่ากินนะโอ้หอมเนาะ
นี่นี่ โอ้โหดูนะ
อันนี้เป็นหมูบวก
โอ้
pork chop ค่ะ
หอม
โอ้โห ดูน่ากินมากจานนี้
ป๊าด
เซตนี้ร้อยห้าเก้าค่ะ
อันนี้จะเป็นร้อยห้าสิบเก้าบาทโอ้โหบอกเลยว่าราคาสุดคุ้มมากๆนะ
ร้อยห้า
นี่นี่โอ้โห
ดูโอ
ดูโอ้นะโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นบาง เนื้อที่จะใส่นะครับราคาก็จะปรับเปลี่ยน
อ่า อ่าปรับปรับตามเนื้ออือฮะ
บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มมาก
ป๊าด
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
อันนี้จานนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช่
แล้วก็ทางร้านของเราเนี้ยคือเวลาสั่งผ่านแอป
ครับผม
สั่งผ่านแอปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ช่าง ชื่ออยู่ในแอปจะขึ้นว่าอะไรคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็น Shopee จะเป็น Better Steak ครับ
เบสเตอร์
Better
สเต็ก
สเต็ก
Steak
ใช่ครับ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเป็นเอ่อ Grab Grab จะเป็นสเต็กลุงเดฟครับ
อ๋อจิต
สเต็กลุงเดฟ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ ไลน์ แมน ก็เป็น Better ครับ
วิตเตอร์
Better Steak
อ๋อ
Better
ใช่ครับ
Better Steak อ
เบสเตอร์สเต็ก
มีสามแอปครับ
ื ม
จะมีสามแอปเนาะ
อืมจะมีสามแอปที่ทางร้านของเราร่วมเข้ารายการอ่า
นี่ ใช่รวมเข้ารายการ
ก็ลวกเสร็จแล้วกินร้อนๆถ้าใครมาร้านนี้คือไม่ผิดหวังอะใหม่สดร้อนอร่อยแน่นอ่นเออ
ใช สะอาดด้วยนะร้านนี้
ของใหม่ทุกวัน
เยอะเนาะของใหม่ทุกวันการันตีเลยเนาะ
ครับ
การันตีเลย อันนี้น่าจะเป็นหมูปลาบวกไปแล้วก็เส้นสเต็กเหรอคะ
ครับ
เออสปาเกตตี้เออเส้นสปาเกตตี้แล้วก็อันนี้แล้วก็ไก่
ครับ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ สั่งไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปลองชิมกัน
คืออ๋อ pork chop บวกไก่
อืม
เราก็ชอบบวกไก่แล้วก็ หมู
ใช่
อืมหมูหมูอันนี้แหละนี่แหละหมูแบบนี้แหละ
อันนี้อันนี้แล้วก็ไก่ใช่ไหมครับ
ไม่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 
ชอบชอบ
ใช่เอาอันนี้แบบนี้หนึ่งแล้วก็ไก่
ชอบชอบกับไก่
ไก่หนึ่ง
หนึ่ง แล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งแล้วก็
อ่า เส้นสปาเกตตี้
เส้นสปาเกตตี้ อืม อืม นี่แหละเราก็เลยจะลอง ลองหมูลอง
ทางร้านเราจะจะมีอยู่สี่สาขา
ลองไก่ ลองเฟรนช์ฟรายแล้วก็ลอง
อ๋อจะมีจะมีสี่สาขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับสี่สาขาครับ
เส้นสปาเกตตี้
อ๋อจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงไหนครับ
อ่าตรงนี้แล้วแล้วก็อ่าหลังโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
โคเซตในเซตของดูโอเออ
อ๋อหลังโรงพยาบาลกรุงเทพ
ตรงตรงด้านหลังอ่าหอกาญจนาครับ
อ๋อครับผมแล้วก็
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่เอ่อโคราชครับเซฟวันครับ
น้องไม้หอมไหมคะ
อ๋ออยู่เซฟวันเซฟวันโคราช
ก้อยของเราก็หอมนะคะตอนนี้
ตรงวงเวียนน้ำพุครับ
ครับผมครับครับ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งรังสิต
อ๋ออยู่รังสิตกรุงเทพครับผม
ใช่ครับธรรมศาสตร์รังสิต
หน้าตาดีทุกคนหน้าตาดีทุกคน
ครับผม นี่เขาจะมีสี่สาขานะ
ผักผักของเขาก็คือเมื่อกี้ยังยังพูนๆอยู่ดิ
ใช่อันนี้จะหมดแล้วนี่ขายดีมาก
เออ เอาไปเข้าไปดูสังเกตดูผักได้ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เยอะมากแต่ว่าตอนนี้
อืม
ยุบลงแล้วค่ะขายดีเนาะ ขายดี โอ้
อ๋อน่ากินมาก
โอ้โห น่ากินมาก
นี่
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
นี
อันนี้อันนี้จะเป็นของแป๋ววราพรใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ
โอ้โหดูน่ากินมากเลย
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เพิ่มหมูไปอีกจานหนึ่งก็ได้พี่ได้ครับ
นี่
อืม
นะ
โอ้โห
หมูสันคอครับ
โอ้นี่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 น่ากินมากทุกคน
น่ากินมาก อันนี้อันนี้จะเป็นสันคอนี่เราก็จะทำการลวกเส้นแบบสดๆเลย
ใช่ ลวกเส้นสปาเกตตี้นะ
อือหือ ที่เวลาเวลาผ่อนสั่งไปคือมีแต่ เมนูที่ตัวเองชอบนะ
อ่าครับผม
อ่าที่สั่งไป
นี่นี่นี่
ดำหนึ่ง
อันนี้เป็นซอสสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะ
มันฝรั่งครับ
อ้าวน่ากินมากอันนี้จะเป็นมันฝรั่งเนาะ
น่ากินอ่ะ
แล้วก็มันฝรั่งทอดครับ
นี่แล้วก็เป็นฟรายนะ
เป็นฝ่าย อ่าฮะ
วิมลงเป็นไฟวิม
เอ๊
เฮ้ยได้เยอะอะ
มาแล้วค่ะ
โหได้เยอะมากนะอันนี้อันนี้จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไก่ทอด
หนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ
ใช่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อย
โอ้โห นี
ห้าสิ่บเก้า
ห้าสิบเก้าอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
เซดูโอครับ
ดูโอไก่พ็อปค่ะ
เซตดูโอไก่นะ
เซตดูโอ
ไก่อบพ็อป
อะ
ไก่บะพ็อป
ไก่
ไก่
อันนี้สัน
บอกครบ
อบพ็อปแล้ว
คอ
อันนี้สันคอ ราคา
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทนะโอ้โหนี่สุดยอดสุดยอด
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะไปทำการชิมกันไปเลยไปโต๊ะเราเลยนี
นี่เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะ นี่เราก็สั่งมานะโอ้ดูน่ากินมากนะทุกคน
่มาแล้วค่ะ เฮ้
อื
ย
ม
น่ากินมาก น้องคนที่เสิร์ฟคือหล่อมาก <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะก็มีหลากหลายเมนูเลยแล้วก็มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังนะคะพร้อมกับราคา
โอ้ย หลังด้วยนะ นี่ราคาไม่แพงเนี่ยนะร้านนี้
เออ ราคาไม่แพงก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาท
สิบบาทโอ้โห
เออเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาทค่ะโอ้โหจนถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่
แล้วก็ได้เยอะมาก
ใช่
บอกได้เลยคุ้มค่ามากจะคุ้มค่ามากกว่านั้นคือเราจะลองรสชาติกันมาค่ะ
รสชาตินี่ มา
ขออนุญาตถอดแมสนะคะเดี๋ยวขออนุญาตชิมชิมของเมนูนี้ก่อนอ่านี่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  นี่ค่ะท่านผู้ชม มีแต่เมนูที่วราพรชอบ อ่าเราจะชิม อันนี้ก่อนก็แล้วกัน อืม นี่ เฮ้ย
นี่
หอมมาก เป็นเนื้อ ติดมัน
อ่า
อ่านี่เรามาชิม ไม่ต้องจิ้มซอสเดี๋ยวชิมแบบเนื้อแบบ
เออ
แบบไม่ต้องจิ้มซอสก่อน
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
อืม หอมมากนุ่มมาก อืม อืม
อืมเป็นไงครับเป็นไง
อืม โห ไก่โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
เออ
โอ้โหนี่นี่นี่
ไก่โคตรอร่อยอ่ะเนาะ
เอาชิมแล้วต้องชิมให้ครบสิครับ นี่
เป็นไฟ เราเหลือสปาเกตตี้อ่ะ นะคะ อือหือ
อืมน่ากินมากนะทุกคน
อืม อืม เงียบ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 สองมือช่วยค่ะ อือหือ
ลุย
อือหือ อร่อยกว่า จุดจุดอ่ะเออ
โอเคโอเค
อืมสุดยอด
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดมากเลยอะค่ะมา คุณทำ
ก็คือก็ก็คือเป็นข้าวเลยนะครับพี่
ข้าวหน้าสเต็กหมูไข่
เดี๋ยว
ข้าว
ดาว
แป๊บนึงนะ
หน้าสเต็กหมูไข่ดาวนะฮะโอ้โหดูสีสันน่ากินมากนะทุกคนอันนี้อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นหกสิบหกบาทครับ
หกสิบหกบาทนะโอ้โหนี่นี่นี่ดูนะสุดยอดมาก
เรายังไม่ได้ถ่ายฉากนี้
นี่ดูดูทุกคน นี่จะมีไข่ด้วยนะจะมีไข่ไข่ดาวนะแล้วก็เป็นหมูนะ
อันนี้เป็นเมนูอะไรนะ
ข้าวหน้าสเต็กหมูครับ
ข้าวหน้าสเต็กหมู
ข้าวหน้าสเต็กหมูราคาอยู่ที่
ถ้าจะไอ้ถ้าจะเป็นข้าวหน้าสเต็กหมูไม่ไข่ดาวก็ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทโอ้โห
ห้าสิบเก้าบาทแต่ถ้ามีไข่ดาวด้วยก็จะเป็น
หกสิบหกบาท
ครับ
หกสิบหกบาท
ครับผมครับ
อุ้ยถูกมากโอ้โห
นี่นี่เขาจะมีซอสมาให้ด้วยนะ
อือห
เห็นไหมื
อโอเคไป
โอ้โหนี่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 
ไปพร้อมเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ
ยอดมาก ครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อเนื้อเนื้อหมูเนาะใช่ไหมคุณเป๋าวราพร
หมูสันคอค่ะ
นี่นี่ดูดู ดูน่ากินมากแต่ลองชิมดูสันคอนะ นี่ ดูนะ อือหือ คือรสชาติเขาสุดยอดมากเลย เด็ดมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย อันนี้ไม่ได้โม้นะทุกคน
ทำสดๆใหม่
คือพูดจริง คือพูดจริง เด็ดบอกเลยว่าเด็ดเนื้อเขาจะหมักเขาจะถึงเครื่องถึงอะไรนะ เนื้อให้ถึงเครื่อง บอกเลยว่าเด็ดมาก นี่ร้านนี้แนะนำเลย นี่ร้านป้าย <sighs> ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ๆเอออิ่มแล้ว
นะฮะ อันนี้นี่ผมแนะนำเลยนะนี่ร้านสเต็กนะฮะร้านนี้อร่อยนะคุณเปล่าเนาะ
ร้านอร่อยมากร้านลุงเดฟเขาอร่อยมาก
อืม ใช่นี่ร้านนี้ผมการันตีนะ
ขายดี
ว่าแซ่บด้วยแล้วแล้วลูกค้าเยอะด้วย
ลูกค้าเยอะ
อ่า นี่นี่นะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เพื่อเป็นแรงผลักดันต่อไปนะครับนี่ฝากร้านด้วยนะครับ
อืม